มารับเข้าหนึ่งคันครับ งานเร่งซะด้วย คือจริงๆงานไม่ได้เร่งหรอกแต่งานเราอะเยอะ เราก็เลยทำอันนี้ได้ช้านะครับ คือตอนนี้ลูกน้องหน้าร้านครับคือป่วยนะครับ น้องไม่ไหวครับ ก็ไม่เป็นไรผมเองครับ ก็ทำกันอยู่เนี่ยสองคนครับ สบายๆครับ <laughs> สบายเลยครับ <laughs> ทำเสร็จว่าจะหยุดเลยนะจะหยุดสักวันนะนะครับจากตรงเนี้ยสิบใบเนี้ยคือส่งวันที่ สามสิบเอ็ด ครับ และคันนั้นก็เช่นกันนะครับ ดีนะ แซด เก้าร้อย พี่เขาเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันมีรายละเอียดเรื่องของสายไฟนะครับ วันนั้นตั้งแต่วันนั้นที่พูดมาเรื่องสายไฟ วันนี้ก็ยังไม่ได้ทำเลยนะครับ จริงๆแล้วสายไฟไม่ได้มีอะไรยากครับ สายไฟไม่ยากเลยนะครับ งานสายไฟตรงนี้ไม่ได้ยากเลยจ้ะแต่เชื่อไหมว่าไม่ทำไม่ได้ ไม่มีอะไรทำไม่ไม่ไม่มีเวลาทำนะครับ Harley Davidson คันนี้ครับเคยเข้ามาทำโปรแกรมแล้วแต่วันนี้ครับเข้ามาทำโปรแกรม ceramic coat ครับลูกค้าล้างมาเรียบร้อยแล้วล้างมาก็เลี่ยมพอสมควรแล้วนะครับทีนี้คือการ Deep Clean นะครับของ Harley Davidson อาจจะไม่ได้ทำได้บ่อยๆ เพราะว่ามันจะมีในเรื่องของยิ่งรถปีลึกนะ มันจะต้องมีเรื่องของ เอ่อจระบีที่ควรจะต้องอยู่ในที่เดิมนะครับจอยต่างๆที่เขาหล่อลื่นไว้ เพราะฉะนั้นครับลูกค้าทำมาแบบนี้ผมก็ยินดีครับจะปรับผิวครับเอาให้เกลี้ยงเลยนะครับแล้วก็ coating นะครับและว่าจะทำให้ coating ให้จบวันนี้ด้วยนะครับเพราะว่ารถที่เคยทำมาแล้วครับมันทำต่อได้ง่ายกว่ากับรถที่ไม่เคยทำอะไรมาเลยนะครับ จ้ะตอนนี้ก็ยังไม่เห็นรอยหรอกเนาะแป๊บนะครับเดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดให้ดีก่อนขออนุญาตรื้อเบาะครับเอาปิ๊บเอ่อเอากระเป๋าออกนะครับเอ่อเอากระเป๋าตัวนี้ออกด้วยครับตัวนี้ไม่เอาออกตัวนี้เอาออกครับ บางคนหน้าขอเอาออกสักหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อการทำงานที่ง่ายขึ้นแล้วก็จบสวยๆมากขึ้นโอเคจ้ะ visor ด้านหน้าด้วยครับเอาออกหน่อยมามาค่อยๆรื้อครับนิดนึงแล้วเดี๋ยวมาลงมือทำกันดีกว่าครับผม ก็จะ
คือไม่ให้ฝุ่นมันเกาะเราเลยพี่ใช้แมวตัวไหนพี่
มันมีนะ ใช้ ตรงไหนที่ไม่ได้ขัดก็แรปครับ จ้ะ ดูนะตรงไหนไม่ได้ขัดก็แรปหมดเลยนะครับ dark เล็กน้อยครับสำหรับคันนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะโดนใบขัดได้แล้วบางบางจุดก็ใบขัดไม่ถึงอยู่แล้วทีนี้ให้มาดูตรงจุดนี้แล้วกันนะครับ โหพี่จ๋า ว้าว ทั้งคันครับ น้องมาแบบนี้ทั้งคัน ไม่เป็นไรจ้ะ ไม่เป็นไร เราทำได้หมดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะใช้เครื่องไหนบ้างนะครับ แต่คิดว่านะ ถ้าจะเอาแบบเนี้ยบๆนะ ผมว่า เป็น swirl ครับ เป็น swirl ก็คือมาจากการ swirl โฮโลแกรมครับ <coughs> scratch ครับ ที่ไม่ใช่ deep นะ มันจะมาจากการปัดกวาดเช็ดถูครับ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ ดูนะ เห็นไหมล่ะ อือฮึอือฮึประมาณนี้นะครับจ้ะขัดแล้วสวยแน่นอนนะครับสำหรับ Harley Davidson ครับ โอเค ครับผมสีเดิมโรงงานครับ เรามีเวลาขัดเขาอีกประมาณ สอง ชั่วโมงครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าจะได้ coating หรือเปล่าในคืนนี้นะครับ อืม โอ้โห ได้จ้ะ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 โอเค ลืมทำความสะอาดชิ้นนี้นะครับ อือหือ ทั้งอันเหมือนกัน โอเคได้ครับจ้ะเดี๋ยวมาดูกันครับผม โอเค calibrate รอบแรกครับ ลูบขี้ไคลครับ ขัดแล้วจะเห็นฝ้าแบบนี้นะครับ เคมีหนักไปนะครับ จะโอเค แกม swirl คือออกแทบหมดเลยนะครับ แต่ทีนี้จะทิ้งฝ้าใช่ไหมครับ อย่างน้อยๆครับ คันนี้ two step แต่ถ้าจะให้ใสๆเลยครับ three step โอเคจ้ะมาเริ่ม calibrate ที่โม่งก่อน แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยดูกันว่าเขาชอบอะไรครับผม พูดได้เลยพูดได้เลย เสร็จจบพร้อมส่งกลับครับ คุณพี่ จ้ะ ต้องเงาไร้ริ้วรอยแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าเงา เงาไม่มีข้อแม้ครับจ้ะ หรือมาบางจุดครับก็เจอฝุ่นนะครับ รถคันนี้จะมีแค่ฝุ่น ก็โอเคครับ พี่ไม่ต้องเข้า full detail ก็ได้แหละนะครับ ก็เจอฝุ่นก็เคลียร์ฝุ่นให้ครับ ใต้นี้ใต้นี้ เจอตรงไหนเคลียร์ตรงนั้นนะครับ กระเป๋าครับ เป็นไฮไลท์ของ ฮาร์เลย์แล้วกันนะ กระเป๋า อะไรก็แล้วแต่ก็ไฮไลท์ทั้งทั้งคันน่ะนะครับ แล้วเป็นสีดำด้วยนะครับ ก็ ต้องเบอร์นี้แหละนะครับ ถึงจะปล่อยกลับบ้านได้ ต้องบอกแบบนี้แล้วกันนะครับ โฮโลแกรมเต็มทั่วทั้งคัน เอ่อ เป็น swirl ซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นโฮโลแกรม เป็น swirl นะครับ ไม่ได้มี deep scratch เพิ่มเติม ก็จะมีพวกนี้ครับ คือพวกบังโคลนครับ หินดีดครับ ก็เป็น deep scratch ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ทุกรายละเอียดครับ ก็เก็บให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ชิ้นไหนก็แล้วแต่ เออ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เก็บเลี่ยมครับ บังโคลนหน้าหลังใต้เบาะนะครับ ในส่วนของใต้เบาะตัวนี้นะครับ ก็เก็บให้เลี่ยมนะครับ อืม ก็ ยอมรับครับว่า ว่า ว่า วันนี้คือให้เวลาเขาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ เหนื่อยนิดหน่อยนะครับ ง่วงนอนมากกว่านะครับ แล้วพยายามตั้งหน้าตั้งตาทำ แล้วก็ตั้งใจทำเคลียร์ให้จบนะครับ วันนี้วันที่ สามสิบครับ ตีหนึ่งเกือบตีสองนะครับ จะ ทำงาน ลุยครับ ลุยอย่างเดียวครับ เท่านั้นนะครับ ถึงจะผ่านมันไปได้ครับ ด่านนี้ <laughs> ด่านนี้ก็ไม่ยากครับ มันไม่ได้ยาก มันอยู่ที่ความอดทนความมุ่งมั่นแล้วกันนะเนาะ โอเค งั้นเจ้า Harley Sport Guide คันนี้ผมขออนุญาตปิดจ็อบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ